สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาครับบ่าวเหนือกับสาวอีสานมากินมาเที่ยวเนาะ
อืม
วันนี้ เป็นวันสงกรานต์
จะเข้าสงกรานต์แล้ว
เออจะเข้าสงกรานต์แต่บ่าวเหนือบ่าวเหนือ ถ่ายคลิปไปก่อนป้าแป้งสาวอีสาน บ่าวเหนือป้าแป้งเลย
เล่นสงกรานต์กันสองคน
เล่นสงกรานต์สองคน วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดละเนาะ
อืม
วันที่สิบเอ็ด วันนี้วันวันพระครับบ่าวเหนือบ่ได้แก้ข่าว
บู
บ่าวเหนือจะบ่กินบ่กินเหล้าวันวันพระ
อืม
นี่แหละครับป้าแป้งกันอยู่สองคนครับ ที่เกาหลีมีงานงานสงกรานต์อยู่เนาะแต่เปิด
อืมเพิ่นเต้นเพิ่นจัดตรงวันอาทิตย์
อืมแต่บ่าวเหนือหยุดวันเสาร์
ไม่ได้ไปน้ำเขาเที่ยวดอก
แล้วไปน้ำเขา นี่แหละครับ วันนี้ก็บ่าวเหนือก็
อวยพรอืม
มาถ่ายคลิปเนาะ ตั้งถ่ายคลิปกินข้าว
อืม
แล้วก็อวยพรให้พี่ทุกคนน้องๆทุกคน พ่อแม่หรือทุกคนเนาะ
ทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิป
ทุกคนเลยนะครับ ผมผมเจาะจงว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปที่
อืม
ที่ ติดตามคลิปบ่าวเหนือและสาวอีสานเนาะผมก็ อวยพรวันสงกรานต์ขอให้พี่ทุกคนเที่ยวให้สนุก
อืม
ใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะร่ำรวยทุกคนนะครับ โอ้ยพอบ่าวเหนือกับอวยพรบ่เคยเปลี่ยนเท่าไหร่
อืม
<laughs> ก็บ่าวเหนือก็ ขอให้พี่ทุกคนมีความสุขนะครับ เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกทุกคนไปกินกับพี่กับน้องเนาะนานๆปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งเนาะ
อืม แม่นแล้ว
แต่แต่บ่าวเหนือบ่ได้มีโอกาสได้ไปประเทศไทยยังบ่ทันได้นี่เลยบ่ทันได้
อืม ยังพันได้มีเงินเก็บ
เออท่านได้มีเงินเก็บครับ โอกาสหน้า โอกาสหน้าพวกต้องจะได้ก็ต้องกลับแหน่เพราะว่าไปดินเกิดอยู่พุ่นเนาะ
อืม อืม
จะได้ก็ต้องกลับโอกาสหน้าเออ
คิดฮอดบ้านเสมอ
โอกาสหน้าถ้าบ่าวเหนือได้กลับไปพี่อาจจะได้เจอเนาะอาจจะเจอพี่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 ทุกคนที่ที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือเนาะ
อืม อืม
ก็พยายามนะครับครับเอาสายสาร
ก็เหมือนกันนะจ๊ะให้พี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปว่าจะเป็นทุกคนพี่ๆน้องๆ ขอให้มีความสุขทุกๆคน เที่ยวให้ม่วนนะจ๊ะเที่ยวเพื่อนำ แล้วก็ถ้าคนอยู่เฮ็ดงานกรุงเทพอยู่กรุงไทยก็เดินทาง ทั้งขาไปขากลับก็ปลอดภัยเด้อจ้ะ
ปลอดภัย
โชคดีตลอดการเดินทาง ถ้าคนอยู่เมืองนอกก็เหมือนกันกับพี่อู๊ดกับนางก็ขอให้สู้ๆคือกันจ้ะ เก็บเงินเก็บทองกันค่อยไปเที่ยวบ้านเฮา สุขสันต์วันสงกรานต์นะจ๊ะทุกๆคน
ครับผม มาครับไม่กินข้าวนี่บ่าวเหนือหิวข้าวแล้วป้าแป้งสาวอีสานหัวหัวบ้าหัวไปเลยอยู่สองคนคุณนะครับป้าแป้งก่อนหมูเลย
อยากกองแล้ว
วันนี้สาวอีสานตำมนุนนี่แล้วครับ ตำมนุนนี่ละกับไก่ทอดสูตรเดิมแม่นบอก
อืม
กับแคบหมูแคบหมูนี่มีอยู่นะครับสาวอีสาน สาวอีสานว่าเอามากินเอามาย่างสาวอีสานว่า
ถ้าไอ้ที่กินก็กินเลย
กับอย่างนี้
แจ่วกุ้ง
แจ่วกุ้ง
แต่ไม่ได้ตำเอาปั้นเอามื้อเนี่ย
อืม
เป้า
บ่าว บ่าวเหนือมัวไป คุยกับเฒ่าแก่ซื้อขากล้องมาเนาะ
อืม
ใช้งานในวันเดียวครับ มันดัง
เสียงมันบ่ดี
เสียงบดีมันสั่นอื้อนั่นมันยังว่าผมก็เลย เนี่ยครับก็เลยแพ็คกล่อง นี่พรุ่งนี้จะส่งกลับคืนเขาไปแลกเอาอันใหม่มาครับ
ขากล้องสูง้
<laughs> โอ ทำไป
ดวงบ่ดี
สายสางเลยทำกับข้าวคนเดียว โอ้นี่ชอบขนาดเลย
ก็พูดอ่ะ
โอ้สาวสารป้าแป้งวันนี้หน้าเห่านะมันเห่าเลยภาพภาพเลยเหมือนโอ้เราคิดถึงงานบ้านนะ
อีกหลายปีอยู่เราจะได้ไปเรียนสงกรานต์บ้าน
แป้งตกรูปๆเลย ครับ
อืมกินแป้งไปแล้ว
ปลาแป้ง โอ้นี่ สาวสารเจ็ดเจียวกุ้งนะ แต่วันนี้ใช้เครื่อง
วันนี้ใช้ขากล้องอันเก่าอยู่เนาะ
ใช่ขากล้องเก่าอาจจะดังอยู่นะครับ
มันเป็นอย่างไรแต่ค่อยๆเอา
เพราะว่า อืม
ขากล้องอันใหม่เมื่อไหร่บุเขาส่งคืนใหม่
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมั้ง
มืออื่นจะส่งไปให้เขา
อืม เหมือนอย่างไร
อันยัง
ไอพี่กุ้งทำแบบนี้ เหมือนอย่างไร
เหมือนยัง แต่เจียวกุ้งคือเจียวกุ้งโอ้ย
บอมันมันมันปนหลายคน เขาอยากได้เครื่องปั้นมันบอก
อืม
คนละมีเครื่องปั้นแซงเครื่องปั้นนะ
คือเนี่ยหูอัดแล้ว
เวลากินก
อืม
กับพัก ที่บอกผมทั่วเนาะ แจ่วกุ้ง กับมนุน
อืมพี่อาจจะไม่เห็นไม่เห็นคักมันเป็นมันเป็นว่าพริกเขียวปั้นเอามันเลยไม่เห็นเนื้อกุ้งนี่เด้
ชาวซัน
เนื้อกุ้งร้อนๆ
ชาวซันเอาไปปั่น
ไอ้คุยเนี่ย
อืม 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 อร่อย ครับ
มันคือตลกลงไอ้
ยัง
มันคือตลกนกน้อยแท้บ้านยายจื้น
ปีใหม่เป็นปะแป้งแบบนี้เหรอ เขาถามว่า
ฮะ
เรียกบ้านเหนือจะป้าเรานะป้าไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้อย่างเนาะ ปีใหม่สงกรานต์
คุณ คิดว่าจะของเรียนสงกรานต์ที่บ้านเด็ก
ก็เลยป้าแป้งกับพี่ได้ดูเลยเนาะ
อืม ไอ้พี่จะเจียวเพื่อเขานำ
อืมกินข้าวเหนียวติดมือ
สงกรานต์เขาอาจจะไม่ได้เอาคลิปลงเนาะ
อืมผม
ให้พวกพี่ๆได้เที่ยวให้สนุกให้ม่วนเนาะ
อืม เพราะว่า บ่าวเหนือคิดว่าจะหยุดสัก สามสี่วัน
อืมให้พี่ๆได้เที่ยวสงกรานต์เนาะ บอกพี่ๆไว้ก่อนนะจ๊ะว่าสงกรานต์อาจจะไม่ได้เอาคลิปลงเดี๋ยวพวกพี่จะเป็นห่วงอีกแล้วเนาะ
ได้คลิปลงครับ
บ่าวเหนือกับสาวอีสานไปไส
อืม
สบายดีบ่ อีกสองมือผ่านมานั่นที่ไม่ได้เอาลงนั่น สบายดีอยู่จ้ะแต่ระยะนี้เป็นพานลงโรงงานหลายโพด <laughs> งานเข้า
ไปขุดดิน
ขุดดินวางท่อวางอย่างเนาะ ก็เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิป ถ้าหน้าฮ้อนมาหน้างานเทศกิจเข้ารถ
ขอบคุณพี่ทุกคนเนาะหายไปสองวัน
อืมที่เป็นห่วงอ่ะ
พอพี่ถาม
เนี่ย
คลิปก่อนนั้นนี่เราแอมเนี่ยเราไม่ส้ม
อืม
อือหือคลิปนี้สาวสามสอดมัก ใกล้จะล้างตู้เย็นแล้วครับเหลือแต่ไก่ เนาะ
อืม
ไก่นี้ไว้กินตอนท้ายตอนตู้เย็นจะหมด
อืม
ป้ามกี่เดือนอยู่
เดือนกว่า
เดือนครึ่งแล้วเนาะ
อืม
เพราะไทยความแล้วเดือนเดือนครึ่งแล้ว อืมไก่แซ่บดี ครับตำหนุน
เอามึงหนูมันนี่ไม่ได้ใช้เนื้อหมู
แบบธรรมดาเลยมันบ่
อืม
ด้วย อืม
เฮ็ดแบบฟ้าวๆขนาดตำกุ้งยังปั้นเอา
อร่อย อืม
บ่ขม
อืม
บ่ขม
อืม เหนื่อยหน้าสาวสารเอ้าไม่สาวสารหน่อย
ไอ้ไม่ได้ไก่เพื่อนเราเพื่อนวันปีบ้า คิดว่าเล่นสงกรานต์สองคน ตั้งแต่เขาแต่งงานกันมาอยู่นำกันมาสิบสามสิบสี่ปีเขาไม่เคยได้เล่นสงกรานต์นำกันเลยเนาะไอ้เนาะ
อืม ต่างคนไป
มาจะมาจากเมืองนอกเนาะ
อืมสาวสารอยู่บ้าน
เราอยู่บ้าน
อยู่บ้านเชียงรายกับ
พี่วุฒิกับอยู่พี่
ผมอยู่นี่
ไม่เคยได้มีโมเมนต์เล่นสงกรานต์นำกันจากที่สิบสามสิบสี่ปี
หอมกุ้ง เนาะ
อืม
หวาน หอมกลิ่นกุ้ง เฮ้ยหอมนะปูเหมือนปูอัดมากกว่า
อืมมันเป็นเส้นเป็นเส้นคือปูอัดสุดอะ
แป้งลำแห้งตกน้ำ บะหิมะ
กินแป้งไปในตัว
เขาต้องตามเทรนบนหน่อยนึง
อืม
อร่อย ครับพี่ ไก่หมุนมาแค่เนาะ
อืม
ไก่มีอยู่
ประหยัด ว่าแต่ไอ้กินมั้ยอืม
อร่อย หอมแดง
หักเลย
รากผักชีใส่ไปเลยครับใส่สันใส่ไปเลย อือหือ อร่อย เรียกว่าได้ขากล้องมาเมื่อเสาร์นี่จะไปถึงแล้ว
ไทยซากุระ
ถ่ายดอกซากุระให้พี่ดู
จำเป็นจะใช้ขากล้องอันเก่าก่อน
แถวขากล้องเก่า
ว่าเป็นอย่างจ้ะ สีไทยพยายามไทยเบาๆเนาะ ซื้อขากล้องมาใหม่ จะได้ช่วงคืนศูนย์ซ้ำ มันดังอื้ออย่างเงี้ยเนาะ
มันดังเข้าเสียงกล้อง
ก็อืม
งานใกล้ผมต้องกินบ่
อืมขอได้ซื้อ
อืม วิวยังแซวอยู่
อืม
มันเนาะ กัดหนังไก่ยังกรอบๆแล้วอืม
กรอบไปดีนะ
ก็อร่อย เจียวนี่ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย เนื้อ กุ้งแบบแน่นๆเลยนะครับนี่นะ เราสารบดเนาะ ปั้นเนาะ อืม หวาน หวานดิ แต่ถ้า ตำเหมือนเบ้าเนื้อเนี่ย
อืม
มันยิ่งหวานเลย
อันมันดิบ
อืมดิบๆน่ะ
อืมอันนี้ต้มสุกแล้ว
เหนียว อันนี้ต้มน้ำกุ้งอาจจะออกไปห้องแล้วเนาะน้ำมันน่ะ
อืม
แต่ถ้าที่เบ้าเหนือตำดิบก้อยถึงก็มาห้องเออตำใส่บกแควนดิบๆเนี่ยโอ้โห
ตำใส่มะเขือ
ถ้าพวกพี่เขาอยู่ประเทศไทย ลองทำแบบเบาเหนือนะครับที่ตำกุ้งกันนะ
อืม
อือหือพวกพี่เขาจะ รู้เลย
อย่างนี้กุ้งฝอยกุ้งใหญ่ราคาเท่ากันนะ
อืม กุ้งฝอยแม่กิโลร้อยเช้าไง
ถ้าบ้านนอกเขา บ้านเขาก็คือแบบปานนั้นแต่ถ้าในกรุงเทพกับวันนี้
ขีดละกี่บาทเนาะเดี๋ยวนี้แม่ขีดเก้าบาทถ้าขีดเก้าบาทก็กิโลสองร้อยเนาะ
สองร้อย
ให้ประมาณนั้นหมดละ
อืม
น้องกุ้งมันหายากอืม
ก็หายาก
แต่แล้วนี่เป็นวันพระ
ฮะ
เป็นวันพระ มันแบบแค่เขา ไม่แค่เขาอร่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพี่ไปถามไม่มั้ยเนาะ
อืม
มันแค่ข้าวตีเนาะ
อืม บอกล่วงหน้าเลย วันพระไม่ได้กิน
วันพระบางหนึ่งผมกินเหล้า
เดี๋ยววันข้างหน้ากลับไปบ้านมันแน่
ไม่เนี่ย
แต่ถ้าอยู่นี่อยู่คนเดียววันพระจะบ่กินเนาะ
คือมันมันมีคู่กินพ่อมเลยนะก็เลยหยุดวันหนึ่ง วันอาทิตย์หยุดวันหนึ่งแล้วนะ
อืม
บ้านเหนืออาทิตย์หยุดสองสองวันเพื่อนเนาะ วันหยุดวันวันหยุดก็บอกกิน
อืม
วันหยุดหยุดพักผ่อนเต็มที่เลย แต่ว่าทำงานกินเนาะ
เพิ่นนี่ไปกินข้าวร้านอาหารกับเถ้าแก่ เราเหลือเครื่องขวดเบ้าเนี่ยที่ห่อมาบ้านพ่อมีเถ้าแก่ว่าบ่ได้ <laughs> อยากอายเลย ว่าเขาบอกให้ห่อบ่
วันเขาถึงเมื่อก่อนหิ้วกลับบ้านเลยเหรอ
บ้านเขาน่ะ
อืม
อืม อันนี้ที่เอามาก็อายเขาติ เขาบ่ให้ความหรือว่าเนี่ย แม่นบ่เขาต้องเอาขวดไว้
<coughs> มันถูก เนาะ
ขวดละสี่สิบบาทบ้านเฮาพุ่นเด้
อืม
เดี๋ยวนี้สี่สิบแล้ว
สามสามเก้าเก้าสิบบาทเลยเนาะ
พุ่น เก้าสิบบาทพุ่นติ
เก้าสิบบาท
ขวดละสามพันพุ่นติน่ะในร้านน่ะ
อืมสามพัน
ป้าโถ สองเท่าในซุปเปอร์น่ะ
อืม
โอ้ ขายมันจะรวยเนาะ ร้านอาหารบ้านเขาซื้อในซุปเปอร์พันห้า ไปกินในร้านสามพันน่ะ
อืม
โอ้
โอ้ย กุ้ง กับข้าวเหนียว อือหือ เนาะ อร่อย เมาแป้ง
<laughs> แปลงให้เขาปากทุนเหรอ
เพิ่นเล่นสงกรานต์บอกรัฐบาล
ไม่เลย
บ้านเรา เห็นข่าวว่าเพิ่นเล่นมานะ เนาะ
อืมอืมค่ะ
ไม่ได้ผมเพิ่งขี่หลังบ้านรถเนี่ย
อ้าวก็ให้เล่นอยู่ยัง ในสถานที่ท่องเที่ยวนางไม่ให้เล่นน้ำถนนหนทาง
เออ ทำงาน มดฝรั่งไปเอวอีกอัน
อืม
เออ
เขามาเที่ยวประเทศไทยฝรั่งมาเที่ยวประเทศไทยกันย้อนมันได้นั่งหลังกระบาลมวนเนี่ยเนาะ
อืม
ต่อไปไม่ได้นั่งหลังกระบะย่างเล่นน้ำสบายอยู่จี ถ้าขี่หกล้อนะใครขี่
สวรรค์อาชีพนี่ก็เป็นคือคือพอเลย
เออ
เนี่ยทอดทอดไข่แบบง่ายๆเนี่ย
อ๋อ พี่เบิ่งจะไปเฮ็ดเป็นบ่อยู่จี
อืม อืมอร่อยเลย ถ้ามันไปอย่างโทรสายดูครับถึงบ้านเลยสุกเข้าไปในกล้องเลยเนาะ เอาไปเพื่ออยู่ลองชิมดูเนาะอร่อยนี่นะ กรอบ อืม อืม
แล้วกุลาแถวบ้านเขานี่กับบานแล้วเนาะ
แมนพุ่น เพื่อวันเสาร์แมนล้นหมดหมด สาวสาว
อยากเอา ต้องรอวันเสาร์แล้ว เราทำงาน
นี่แหละครับ ไก่ทอดนี่เบาเหนือยกนิ้วโป้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ยกนิ้วโป้งอะไรอร่อยเลย อันนี้ก็อร่อย ดูบอลจะกินต่ออีก นะครับ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับติดตามคลิปหน้า แล้วบ่าวเหนือจะอยู่สักสามสี่วันกันเนาะ
นี่สงกรานต์ให้พวกพี่ๆไปเที่ยวกัน
ให้พี่ ให้เที่ยวบ่าวเหนือก็จะได้พักสักหน่อยนึง
อืมอืม
<laughs> ครับผมขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปบ่าวเหนือและสายอีสานนะครับติดตามคลิปหน้าเนาะ โอ้ได้
อืม
ยังพิมพ์เลยนี่ ครับผมขอบคุณครับสายอีสาน
สุขสันต์วันสงกรานต์นะจ๊ะทุกๆคนขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ